แมคโดนัลด์เปิดตัวแคมเปญ NewJeans Chicken Dance เอาใจคนรุ่นใหม่กับเมนูเบอร์เกอร์และไก่ทอด พร้อมความพิเศษจัดเต็มกับ NewJeans จัดเต็มกับ packaging ดีไซน์สุดพิเศษ พร้อมชุดเมนู special สำหรับวันนี้ชาวไทยเท่านั้น ด้วยความพิเศษกับ packaging แบบ Limited Edition สดใสน่ารักตามแบบฉบับ NewJeans ทั้งถุงกระดาษ แก้วน้ำ และ bucket ไก่ทอด พร้อมทั้งกิจกรรม Chicken Dance Challenge สำหรับสายเต้นและ Special Gift สุดพิเศษจาก NewJeans ที่มาให้ลูกค้า McDonald's และแฟนๆ NewJeans ได้สะสม รวมถึง ห้า ภารกิจที่แฟนๆ NewJeans ห้ามพลาด ประกอบไปด้วย packaging ดีไซน์สุดน่ารักจาก NewJeans โดยเฉพาะ bucket ไก่ทอดที่เปิดตัวครั้งแรกในไทย เซลฟี่กับ standee สาวๆวง NewJeans กิจกรรม Chicken Dance Challenge ใน TikTok ดาวน์โหลด Mobile Phone Wallpaper ในแอปพลิเคชันของ McDonald's และเช็คอิน สาม สาขาสุดพิเศษที่ตกแต่งร้านด้วยดีไซน์ NewJeans ได้แก่สาขา Glass House รัชดา สาขาสยามพารากอน และสาขาราชดำเนิน ให้ทุกคนได้ไปเก็บภาพความพิเศษร่วมกัน พิเศษสุดลุ้นรับ Special Gift Collection พิเศษสำหรับแคมเปญนี้เท่านั้น ไปติดตามรายละเอียดกันได้ที่ Facebook McDonald's Thailand พร้อมจำหน่ายเมนูสุดพิเศษใน packaging รุ่น Limited Edition แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นะคะ
지금 댄스 챌린지에 도전해보세요.